ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะเนาะที่ช่องพยาบาลไทยในอเมริกา Thai Nurse in USA ค่ะ อันนี้ก็คือดอก peony เนาะ เห็นไหม แต่ว่าอันนี้คือยังไม่บานค่ะเนาะ ไม่เหมือนที่บ้านแม่ เพราะว่าที่นี่อากาศจะเย็นกว่าทางแคนซัสค่ะเนาะ เดี๋ยวโบจะพาไปดู ที่นี่ก็คือเขาเรียกว่า community garden ก็คือเป็นสวนแปลงผักของคนที่นี่ค่ะเนาะในหมู่ในหมู่บ้านแถวนี้ค่ะเขามาทำร่วมกันเนาะเพื่อทุกคนได้ออกมาข้างนอก แล้วเห็นไหม นี่ อันนี้ดอกไอริสค่ะ แต่ว่าไอริสอันนี้จะดอกเล็กกว่าแถวบ้านโบเนาะมันเป็นคนละอันกัน อันนี้ก็จะมีสีเหลือง แต่อันนี้คือแบบว่าเหมือนดอกกล้วยไม้เลยค่ะเนาะมองไกลๆอ่ะ โอเค อันนี้เดี๋ยวโบจะพาไปอ่านที่ทรายค่ะเนาะ อันนี้เขาบอกว่า อ่า Putney ก็คือเป็นชื่อของ town นี้ค่ะ Community Garden โบโบจะพาเดินดูนะ เดี๋ยวโบจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกัน อันนี้ก็คือบางสวนเขายังไม่ได้ทำค่ะเนาะ อืม เห็นไหมก็คือแบบว่าเขาก็จะปลูกแตกต่างกันไปค่ะเนาะ บางสวนเขาจะปลูกแบบผสม บางทีเขาก็จะมีสลัดมี green onion ค่ะเนาะ แล้วก็ ฝรั่งเขาปลูกอ่ะ เขาจะปลูกดอกไม้ด้วยค่ะเนาะ เหมือนคล้ายๆ แบบว่าสวนผสมของเมืองไทยเราค่ะ ก็คือ เป็นไล่ไล่ไล่แมลงไปในตัวเลยค่ะ อันนี้ก็คือสตรอเบอรี่ค่ะเนาะ สตรอเบอรี่อันนี้ก็คือยังไม่ ยังเก็บไม่ได้ค่ะเนาะ ยังไม่เหมือนแถวที่บ้านค่ะ แต่ว่าลูกเริ่มใหญ่แล้วค่ะ นู่นเขาก็จะปลูกเป็นแปลงเลยสำหรับคนที่เขาก็จะปลูกแค่สตรอเบอรี่เนาะ ถ้าหมดสตรอเบอรี่เราก็หมดกัน อันนี้โบคิดว่าจะเป็นต้นหอมหรือต้นกระเทียมค่ะเนาะ อันนี้เขาก็จะปลูกอันเดียว แล้วอันนี้ก็คือเป็นดอกไม้ค่ะ อืม อันนี้ก็คือเป็นพีค่ะ เห็นไหม อันนี้โบรู้เพราะว่าโบปลูกเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คือ sweet pea ค่ะ แล้วอันนี้ตรงกลางเขาก็จะปลูก มะเขือเทศค่ะ แต่ว่ามะเขือเทศอ่ะ เขายังปลูกไม่เสร็จเนาะ เห็นไหม เขายังมีผักอื่นๆอีกที่เขาจะปลูกตรงกลางๆค่ะ บางคนก็มีแปลงเดียว บางคนก็มีสองแปลง อันนี้ก็เห็นไหมก็เป็นถั่วเหมือนกัน ถั่วหวานเนาะ อันนี้ก็คือ radish โบสามารถรู้ได้จาก จากมองข้างบนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดค่ะ แต่ว่าทางนู้นนะโบไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรค่ะเนาะเขาก็เตรียมและเตรียมเอาผักเอา ไม้เตรียมอะไรมาเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะมานั่น เห็นไหม อืม ถ้าอันไหนผักอันไหนที่เขาคิดว่าแบบว่ามัน จะมีความเสี่ยงต่อการ frost อะไรเงี้ยเขาก็จะเอาอันนี้มาคุมค่ะเนาะ เดี๋ยวโบจะไปซื้อมั่ง ได้ไอเดียละ เห็นไหม เดี๋ยวโบจะพาเดินดูค่ะเนาะ เดี๋ยวโบจะให้ดูนะว่า นู่นเห็นไหม มันคือแบบดีมากๆเลยอะส่วนจอนะนั่งอยู่ทางฝั่งนู้นคุยกับคนเจ้าของ อ่าที่นี่ค่ะเนาะ แต่โบว่าดีนะทำให้คนเนี่ยออกมาได้ค่ะออกมาข้างนอกค่ะเนาะ ดูอย่างอันนี้สิเห็นไหมเขาใช้ไม้ออกมาทำเนี้ย โบก็บอกแม่แฟนโบว่าใช้แบบนี้ดีนะเพราะให้แบบ ให้ต้นไม้ค้ำโดยที่ไม่ต้องไปซื้อมา อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดค่ะ Look at that. อันนี้ก็จะเป็นพวกอ ของไม้เลื้อยค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่ว่าเขาจะขายอะไรคือถ้าสมมุติว่าเขากินไม่ทันเนาะ เขาก็จะเอาออกมาขายค่ะ ดูเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดค่ะ อืม นู่น เห็นไหม จอนอยู่ทางฝั่งนู่น คือมีหลายแปลงมากๆเลยโบเดินจะให้เดินดูคร่าวๆเนาะ อันนี้เขาก็ปลูก อันนี้เขาบอกว่าปลูกแค่ก็เดี๋ยวก็กินไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็คือเป็นผักชีค่ะเนาะ อันนู้นไม่ใช่ผักชีนะคะ ที่เห็นอยู่คล้ายๆผักชีอ่ะ อันนั้นพาสลีย์ค่ะ ไว้ใส่แบบอาหารอิตาลีเนาะ อันนี้เมื่อกี้เราเดินหมดแล้วใช่ไหมอันนี้เราจะมาฝั่งนี้กันค่ะ นี่ คือเห็นไหมเขาจะทำแบบว่าเป็นแถวเขาจะได้รู้ไงว่า ของใครเป็นของใครแล้วก็จะปลูกอะไรเนาะปลูกเป็นแถวเลย ดูดิ จะมีผักสลัด มีมะเขือ เออบางอันเขาก็แบบว่าเพาะก่อนแล้วทีนี้เขาก็ค่อยมาแยกทีหลังอะไรเงี้ย เหมือนที่โบทำเนาะ ที่โบเอามาเนี้ยก็คือแบบว่าโบอยากจะแบบมาดูแบบว่าเออเขาทำยังไงเนาะสำหรับแปลงผักฝรั่ง อืม อาจจะแตกต่างจากเราเนาะแต่ก็คือแบบ เออเห็นไหม เดี๋ยวโบพาไปดูอีก ดูดิแปลงตั้งใหญ่โตปลูกไม่เยอะแยะเลยเห็นไหมปลูกสลัด ตรงนู้นนิดเดียวเอง แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนพวกแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ โบกำลังจะก้มอยู่เขาไม่มีป้ายบอกเนาะเดี๋ยวโบจะดู อ๋อ อันนี้เป็นสุคีนี่ค่ะ สุคีนี่โบปลูกแต่ว่าเป็นแบบว่าสุคีนี่แบบทองค่ะเนาะ อืม Hi อันนี้ chive ค่ะเนาะ ที่มันมีดอกเป็นสีม่วงๆ ดีเนาะ เพราะว่าทำให้คนได้ออกมาข้างนอกด้วยค่ะ อ่า this is tomato สลัดเห็นไหมเขาเอาใช้ หญ้าคลุม Why do you have to cover with this?
Huh?
Do you know why we have to cover this?
Keeps the weeds down.
Oh yeah. And the moisture, right?
Keeps the moisture in, maybe.
That's right. Thank you.
Well, there's some more up there.
Yeah, I try to share that with my friends and my mother-in-law. We do gardening too in Kansas.
Oh, yeah, I, I may get some of
I see. I saw that strawberry is not quite done yet. We already picking uh, strawberry down in Kansas.
Oh,
Yeah.
you're from Kansas?
Yeah. He's here for work. So in Portland, he's here uh, in Portland for work. That's why we're here.
Portland, Maine.
Yes. And we just drive to the Green Mountain and White Mountain. Yeah,
Fun.
thank you. เห็นไหมอันนี้ก็คืออ่าไอเดียเหมือนกันก็คือเป็นที่เขาปลูกดอกดาวเรืองเนาะไว้ไล่แมลงค่ะ เห็นไหมโบจะพาเดินดูเนาะอาจจะเป็นดอกไม้บ้างเป็นอะไรบ้างเนาะเพราะบางคนก็ขายดอกไม้ค่ะโหยแบบบางคนก็ขยันมากเนาะบางคนเขาก็มีหลายแปลงค่ะอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ basil ค่ะเนาะอืมอันนั้นก็คือสลัด สลัดแบบแดงๆค่ะ นี่ อันนี้ก็คือ eggplant อันนี้โบไม่แน่ใจ ว่าเป็นอะไรอ่ะไม่มา อันนี้โบไม่เคยปลูกค่ะเนาะ อันนี้มันเหมือนถั่วเลยเห็นไหม ต้นเหมือนถั่ว อันนี้เหมือนผักคะน้าเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวโบจะพาไปเดินดู ว่า อันนี้ก็คือเขาปลูกสลัดซะส่วนใหญ่ค่ะเนาะ แต่โบก็ปลูกเยอะนะปีเนี้ย แต่โบชอบสลัดที่มันเป็นสีแบบนี้ค่ะ เห็นไหม อืม อันนี้ก็คือแบบว่าโบถามว่าทำไมเขาเอาหญ้าคลุมแบบนี้เนาะ แล้วเขาบอกว่ามันจะช่วยแบบว่าไม่ให้แบบอ่าหญ้าขึ้นแล้วก็เก็บกักความชื้นได้ดีกว่าค่ะ อืม เขาไม่ได้ปลูกแค่ผักนะคะ คือเขาปลูกดอกไม้ด้วยเนาะ แล้วอ่าเห็นไหมโอ้ชอบอ่ะ อันนี้ก็คือทำไมไม่เข้าใจว่าทำไมอันนี้ทำไมถึงต้นแลแข็งแรงมากเลยดูดิ ของโบนะก็คือประมาณครึ่งหนึ่งเนาะคืออันนี้คือใหญ่มากละเห็นไหม อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นพีซค่ะเนาะเขาเขาก็ยังเดี๋ยวโบจะพาไปดูอันนี้ อันนี้ก็คือ asparagus ค่ะ ดูดิ ยังเต็มอยู่เลยอะ แล้วก็อันใหญ่ด้วยเห็นไหมโอ้โห ถ้าเป็นบ้านโบนะโบตัดแล้วนะ <laughs> นี่เดี๋ยวโบจะพามาดูที่เมื่อกี้โบคุยกับเขาเนาะโบบอกว่าแถวบ้าน you สตรอเบอรี่ยังเก็บไม่ได้เลยเนาะแต่ว่าแถวบ้านเราคือเราเก็บได้แล้วเห็นไหม คือมันยังไม่แดงค่ะเนาะ อันนี้เขาก็คือแบบว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือเนาะที่เขาจะไว้ใช้ในนี้ร่วมกันค่ะ แล้วถ้าใครต้องการอะไรพิเศษเขาก็จะเอามาจากบ้านเนาะเมื่อกี้น่ารักมากเลยก็คือเห็นโบเห็นแม่ลูกอยู่ทางฝั่งนู้นโบขอไม่ถ่ายเขาเนาะแต่ว่าแม่เขาว่าใช้อ่า ไม้เท้ายันมาแต่ยังมาแบบว่ายังทำแปลงผักอะน่ารักมากๆเลย นี่เห็นไหมสลัด โอ้ เห็นไหม แปลงนี้สลัดเยอะเนาะบางคนแปลงเล็กแปลงน้อยก็แล้วแต่ว่า เขาเช่าขนาดไหนคะเนาะ อย่างพวกนี้ก็คือเป็น radish แล้วก็เป็น ผักสลัด คนละสี ทางฝั่งนู้นบอกว่าเขากำลังจะขยายเนาะให้มันเป็นแบบว่า community garden อีกค่ะเนาะ community ก็คือแบบว่าเป็นชุมชนหรือเป็นอะไรเงี้ยค่ะ garden ก็คือเป็น ผักแปลงผักอ่าของคนในชุมชนค่ะ เห็นไหม อืม มันก็จะมีดอกไม้ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีผัก โบจะไม่เดินไปทางนู้นเนาะเดี๋ยวเผื่อจะไปรบกวนเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าโบอ่ะขออนุญาตแล้วเราสามารถออกมาถ่ายได้ค่ะนี่เดี๋ยวโบจะหมุนให้ดู อืมบรรยากาศดีมากๆค่ะเนาะ เราจอดรถอยู่ตรงฝั่งนู้นนี่ก็คือแปลงผักอีกมุมหนึ่งค่ะเนาะ โดยรอบๆโอเคเราไปกันแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ